สวัสดีค่ะ มีรถสภาพที่สวยท็อปสุดของรุ่นมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ เป็นรถที่สวยหรูหราน่าใช้มากๆเลยค่ะ Toyota Camry 2.4V เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2008 ค่ะ แม็กลายสวยเลยนะคะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 329,000 บาทเท่านั้นค่ะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ระบบ central lock ค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าลายไม้รอบคัน Airbag ABS กุญแจรีโมทนะคะ พวงมาลัย multifunction Cruise Control ค่ะ แอร์ระบบดิจิตอลนะคะ มีเบาะปรับอุณหภูมิร้อนเย็นด้วยค่ะ มีม่านไฟฟ้าหลังด้วยนะคะ คันนี้ใช้เงินออกรถ 10,000 บาทเองค่ะ ผ่อนสบายๆเดือนละ 7,000 บาทเท่านั้นนะคะ ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะ คนเดียวที่ 15,000 บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะใครกำลังมองหารถสวยหรูหรากว้างขวางนั่งสบายน่าใช้นะคะ อุ๊ยแอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะคะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะมีแอร์ตอนหลังด้วยค่ะ แม็กลายสวยนะคะ ติดฟิล์มพร้อมค่ะ รถสีดำท็อปสุดหายากมากๆเลยนะคะ เป็นสีเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ขับดีบอดี้สวยไม่มีอุบัติเหตุเลยนะคะ สภาพดีมากๆค่ะ ผ่อน 7,000 บาทเองนะคะ เบาะปรับไฟฟ้าก็เป็นคู่หน้าด้วยนะคะหรูหรากว้างขวางนั่งสบาย ราคาเบาๆไม่แพงผ่อน 7,000 บาทเองนะคะ นี่ค่ะ เบาะปรับอุณหภูมิร้อนเย็นนะคะ มีเฉพาะตัวท็อปเท่านั้นนะ แล้วก็มีปุ่มสตาร์ทด้วยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ Toyota Camry 2.4V ท็อปสุดเกียร์ออโต้คันนี้ปี 2008 ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ